ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามันจะหลุดหายไปจากบริษัทสี่ มันจะกลายไปเป็นเดียรถีย์ ทำภาวนาแล้วมันจะดีอย่างโน้นจะดีอย่างนี้ มันดียังไง มันดีมันต้องเห็นอริยสัจ มันดีมันต้องเห็นไตรลักษณ์ มันดีมันต้องเห็นแนวทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่าอริยสัจสี่ ถึงว่าดี แต่พอไปเห็นอย่างอื่นว่าดี มันไม่ใช่
งานด้านการปฏิบัติ เรามีเวลา เวลามีเวลาจำกัด ถ้าไม่เร่งขนขวาย เราอยู่ไปอยู่ไปผ่านไปผ่านไป พอสอนผ่านไปไม่มีปัญหา แต่มันดึงเอาความชราภาพมายัดเยียดให้เราด้วย มันจะเอาความชราภาพมาให้เรา เราผ่านไปปีหนึ่งไม่มีปัญหา แต่ตัวเราเรี่ยวแรงจะหมดไปปีหนึ่ง จะเหลือแต่ความชราภาพมันเอามาให้ เหลือแต่ความแก่ มันจะเอาความแก่มาให้ มันจะเอาความเจ็บไข้ได้พยาธิมาให้ เดี๋ยวเดียวมันก็เอาความตายมาให้ ถ้าเราไม่ได้เตรียมการบัดนี้ เราปล่อยตัวเราไปตามลมพัดลมเพ เป็นห่วงตั้งแต่หมอน กลัวหมอนมันจะว้าเว กลัวที่นอนมันว้าเว จะลงทำกิจกรรม ในวัดก็ไม่ได้ จะทำกิจกรรมจะปัดกวาดไม้กวาดอ่อนก็ไม่ได้ไม้กวาดแข็งก็ไม่ได้ สุดท้ายมาก็ จะเอาข้าวใส่ปากยังเอาใส่ไม่ถูกปาก เพราะเรี่ยวแรงมันหมด ฉะนั้นเราจะต้อง ฝืนไว้ ฝืนร่างกายไว้ เราไปอ่อนข้อตามมันหมดทุกอย่าง สุดท้ายมาก็ เอาข้าวใส่ปากไม่ถูกปาก ไปเข้าลูกตานะ ตักข้าวเอาช้อนตักข้าวตักแกง น้ำแกงก็ไม่เหลือ มันเขย่าออกหมดมือมันสั่น น้ำแกงก็ไม่เหลือเนื้อ เนื้อก็ไม่เหลือ ผักสักชิ้นหนึ่งก็ยังไม่เหลือติดช้อนเลย มันเขย่าออกหมด มือมันสั่น มันไม่มีแรง ถ้าเราไม่ฝืนไว้ เราต้องฝืนไว้เดินบ้างยืนบ้างนั่งบ้างนอนบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถบ้าง ทำกิจกรรมบ้าง ในภาคปฏิบัติมีกิจกรรมที่ควรทำก็คือ ประชุมลงทำวัด สาธยายพุทธพจน์ อย่างเราสาธยาย คำสอนของพระเจ้า ว่าพร้อมกันเรียกว่าสังคายนา ถ้าว่าคนเดียวเรียกว่าสาธยาย คนว่าถูกว่าผิด ก็จะได้แก้ให้มันถูก คำว่าสังคายนา อันนี้ว่าให้ผีฟัง จะว่าออกเสียงก็ไม่ได้ เพราะตัวเองว่าไม่ถูกว่าไม่ถูกจังหวะว่าไม่ถูกอักขระพยัญชนะ ว่าโดยที่ไม่ได้ปรับตัวเองให้มันเข้ากับหมู่ มันจะต้องว่าให้มันปรับตัวเองให้เข้ากับหมู่ให้ได้ หมู่เขาใช้เสียงสูงเสียงต่ำเสียงกลาง แล้วเราใช้เสียงอะไรมัน เราใช้เสียงต่ำ มันต้องว่าให้มันเข้ากัน ไม่ใช่ว่าอีกคนหนึ่งว่าเสียงสูงอีกคนหนึ่งว่าเสียงต่ำ ไปกันคนละทิศ เคยเห็นเขาว่ากันอยู่ที่ วัดบ้านธาตุนาเวง พวกคนแก่เขาว่าไปตามภาษาของคนแก่พวกคนหนุ่มก็ว่าไปตามภาษาคนหนุ่ม พวกทำขามอีกพวก เขาสวดมนต์สวดมนต์เก่ง คนแก่ก็สวดได้ คนหนุ่มก็สวดได้ แต่สวดคนละเสียงไม่ได้ไปด้วยกัน แต่เขาก็สวดด้วยกันได้ หลวงปู่ก็หัวเราะ หลวงปู่เพิ่นสอนเอง สอนสวดมนต์ วันเจ็ดค่ำวันแปดค่ำวันเก้าค่ำ เพิ่นจะพาอยู่ตลอดคืน เพิ่นจะสอนสวดมนต์บ้าง ว่าทีละคนบ้างว่าพร้อมกันบ้าง สมัยนั้นเพิ่นยังมีเวลา อยู่ที่ถ้ำขามอยู่ที่วัดอุดม อยู่ที่วัดภูธรพิทักษ์ มาสมัยใหม่นี้ มีหนังสือเยอะ มีหนังสือไปหนุนหัวคนละเล่มละเล่มสองเล่มสามเล่ม มีทุกที่นั่ง ที่นั่งที่ไหนก็มีหนังสือ วางไว้ทุกที่นั่ง แต่สวดมนต์มันอยู่ในตำราหนังสือ พอเวลาจะสวดมนต์เราก็แบกตำรามา มันไม่ได้เอาไว้ในใจ เมื่อไม่ได้เอาไว้ในใจแล้วบัดนี้มัน ทุกอย่าง มันต้องเก็บไว้ในใจ ตำราทางพุทธศาสนาต้องเก็บไว้ในใจ แต่ละคนก็มีใจ เป็นตัวเก็บสมบัติที่เป็นอริยสมบัติ แต่บัดนี้เอาไปเก็บไว้ในตำราก็ทิ้ง พอตำรามันชำรุดทรุดโทรมสลายไปแล้ว คนก็เลยไม่ได้ตำรา ฉะนั้นหลักการคิดหลักการปฏิบัติ ทั้งก่อนเขามีมรรคมีผลเป็นที่ตั้งของใจ อย่างทุกวันนี้ถามหาเห็นตั้งแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเต็ม หัวใจ มีแต่เจ้าทิฏฐิมีแต่เจ้าลัทธิ มีแต่พระอรหันต์ ไม่รู้ เราไม่เข้าใจ เราอยู่กับครูบาอาจารย์ก็ฟังเสียงครูบาอาจารย์อันเดียว มันว่ายังไงก็ว่าตามนั้น เราไม่มีข้อแม้ใดๆ ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ไม่ได้อย่างโน้นก็ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้ ไม่ใช่ เราเป็นคน ถึงแม้จะเป็นบุคคลที่มีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเหมือนกันกับทุกๆคน แต่พอหลวงปู่ว่ายังไงเราก็ว่าตามนั้น ว่าเดินจงกรมก็เดินจงกรมมานั่งสมาธิก็นั่งสมาธิ มาท่องหนังสือก็ท่องหนังสือแค่นั้น อะไรที่เรายังไม่ได้ขึ้นใจ เราก็ต้องท่องให้มันขึ้นใจในตำราต่างๆสาธยายพุทธพจน์ มันเป็นคำสอนของพระเจ้าทั้งหมด ที่เราสวดกัน อย่างอัตถิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง ผู้งามเบื้องต้น คือผู้มีศีล ที่เรียกว่า อัตถิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ผู้งามในท่ามกลางคือมีสมาธิ ปริโยสานกัลยาณัง ผู้งามในที่สุดคือมีปัญญา แต่บัดนี้ไอ้งามสามอย่างเนี่ยมันมาหรือยังที่หัวใจของเรา ที่ว่าอัตถิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังมันมาถึงหัวใจเราหรือยัง หรือเราพูดก็ไม่ถูก แล้วบัดนี้พอมาถึงหัวใจเราก็มีแต่หุ้มห่อไว้ด้วยทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ถ้าเราเอากิเลสมาหุ้มห่อไว้แล้วหัวใจเราก็ มันก็ธรรมดา ก็เลยเป็นเจ้าลัทธิ ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการทำงาน อย่างเวลาเขามาทำงานให้ เขามาปัดกวาดเขามาทำความสะอาดอะไรเราก็ควรจะเข้าไปดู เวลาเสร็จงานเขาเก็บกันยังไงเขาทำยังไง ทำไมไม่เอาใจใส่กับหน้าที่การงานของตัวเองภายในวัด เราไม่รู้ระบบภายในวัดเราจะอยู่ยังไง เวลาไฟดับจะทำยังไงเวลาน้ำไม่มีจะทำยังไง ถ้าเราไม่รู้จักระบบ จะเปิดตรงไหนปิดตรงไหน เวลาไฟมันดับอย่างนี้มันเปิดที่ไหนปิดที่ไหน หรือเปิดไฟชนกัน ไม่เข้าใจ เราควรจะศึกษาเราควรจะทำความเข้าใจ อย่างไม้กวาดก็เหมือนกัน ไม้กวาดด้ามอลูมิเนียมเนี่ยเอาไปทิ้งไว้ทั่วมันมีราคา ด้ามไม้กวาดที่เป็นอลูมิเนียมมันมีราคา กิโลหนึ่งตั้งหลายกระตังนะ เอาไปทิ้งไว้ทั่วตามทาง ฉะนั้นวิธีการคิด การดูแลการรักษาอาวาส ที่เรียกว่าอารามิกวัตร เสนาสนวัตรเวชกุดีวัตรสันตาคารวัตร มันมีชื่อของมันทั้งหมด เราไปจัดงานอยู่ที่เมืองกาญสองวัด ปุพัทธสีมา เอาเด็กกะเหรี่ยงลงไป หาไม้กวาดสักคันหนึ่งก็ไม่มี ในวัด ไม้กวาดอ่อนก็ไม่มีไม้กวาดแข็งก็ไม่มี ก็เลยไปเอากับเจ๊เล็กอยู่ที่ลูกแก่ไม้กวาดด้าไอ้ ก้านมะพร้าวมา มาทำงาน เพราะอะไรเพราะไม่เก็บไม่รักษากัน ใช้กันอีรุ่ยฉุยแฉก เราทำไว้ให้แล้วตอนหลังมาเราไปแวะดูไม่มี หาจะกวาดก็ไม่มี เอาไปกวาดแล้วไม่เอากลับมาเก็บที่เดิม ไปกวาดแล้วก็ทิ้งตามป่า คุณสมบัติผู้มั่งคั่งและจะตั้งอยู่ได้นาน คำว่ารู้จักหารู้จักการเก็บรักษา รู้จักการจับจ่ายไม่สุรุ่ยสุร่าย รู้จักบำรุงรักษาของเก่าที่มีอยู่ อะไรเป็นของเก่าที่มีอยู่ที่ครูบาอาจารย์ทำไว้ให้ ไม้กวาดไม้เกิดด้ามไม้กวาดอ่อนไม้กวาดแข็ง ตัวเองเอาออกไปใช้แล้วทิ้งเลย แล้วจะมาถามหาศีลหาสมาธิหาปัญญาไปถามหาที่ไหน มันไม่เกิดขึ้นมาในหัวใจถึงแม้ตัดโคนมันขาดแล้วก็จริงอยู่ ไม้ไผ่กลางกอลองดึงลงมาดู หรือข้างกอมันก็ตามตัดโคนมันขาดแล้วลองดึงดู มันจะลงไหม ไม่มีทางลงหรอกนอกจากจะเอารถมาลากหรือเอาช้างมาลากออก มันติดแขนงมันเล็กๆการทำสมาธิภาวนาก็เหมือนกัน เรื่องข้อวัดปฏิบัติเรื่องหน้าที่การงานต่างๆ ถ้าเราไม่ทำข้อปฏิบัติต่างๆพวกนี้ ไม่รักษาธุดงควัตรไม่รักษาขันธวัตร ไม่รักษาเขเสขียวัตรจะไปทำอะไร รอเขาจดหมายมาบอก วันนั้นไปฉันที่ไหน เขาจดหมายมาบอกว่าให้เอาบาตรไป ให้ฉันมือฉันภาชนะเดียว เขาจดหมายมาบอก แล้วพอไปถึงงาน พระสองสามร้อยองค์ สามร้อยกว่าองค์ รู้สึกว่าจะมีอยู่สามองค์ฉันมือ นอกจากนั้นก็ฟังเสียงซ้อนเฉินเงยลงโกงเกรง บางองค์ก็ขูดบาตร เอาช้อนไปขูดบาตร เขาจดหมายมาบอกให้ รักษาธุดงควัตร เป็นพระธุดงค์กรรมฐาน แต่พอไปถึงจริงๆแล้วมีสามองค์ฉันในมือ น่าจะไปถามหาศีลสมาธิปัญญาอยู่ที่ไหน ก็ปฏิบัติหยาบๆก็ยังทำไม่ได้ ทั้งๆที่มองเห็นอยู่ ไม้กวาดอ่อนไม่กวาดแข็งไม่รู้จักเก็บ ผมไปใช้แล้วทิ้งเลย ด้ามมันมีราคาเพราะอลูมิเนียมกิโลหนึ่งเท่าไหร่ กิโลหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทหรือสามสิบบาท ก็เป็นเศษมัน แต่ถ้าเป็นท่อนมันแบบนี้ ราคาหนึ่งแล้วบัดนี้ การทำหน้าที่พลเมืองศีลธรรม ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจกับคำว่าหน้าที่ พลเมืองศีลธรรม ก็ดูทุกวันนี้ มันเป็นยังไงบางประเทศเมื่อก่อนมีแผนมีอยู่ในแผนที่โลก พอภายหลังมาไม่มีในแผนที่โลกเป็นยังไง นั่น บางประเทศไม่มีในแผนที่โลก ผู้คน ยังมีอยู่ไหมบัด แต่แผนที่โลกไม่มี ประเทศนั้นประเทศนี้ คืนหายไปหมด มันเป็นยังไง เพราะเหตุที่ว่าแต่ละคนเอาตัวเองมาเป็นตัวตั้ง ไม่ได้เอาองค์กรมาเป็นตัวตั้ง ไม่รักษาขอบเขตขันธสีมา ที่บรรพบุรุษทำไว้ พอสุดท้ายมาเมื่อเอาตัวเองเป็นตัวตั้งแล้วบัดนี้มันก็หมด สุดท้ายมาหายไปจากแผนที่โลก มีเป็นประจำเห็นอยู่เป็นประจำนะ ดังนั้นพวกเรา ที่เป็นบริษัทสี่ เป็นภิกษุเป็นสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกานี่ เราจะต้องทำความเข้าใจกับ หน้าที่พลเมืองศีลธรรม เรามันจะหลุดหายไปจากบริษัทสี่ มันจะกลายไปเป็นเดียรถีย์ กลายไปเป็นลัทธิ กลายไปเป็นองค์กรกลายเป็นอะไร สำนัก นั่นเห็นไหม กลายไปเป็นสำนัก สำนักปฏิบัติธรรมที่นู่นที่นี่ว่าไปนะ นั่นเห็นไหม มันขาดจากความเป็นวัดไปแล้วเป็นสำนัก ต่อไปก็เป็นองค์กร ต่อไปก็เป็นอะไรบ้างแล้วแต่จะตั้งเอา ตั้งลัทธิอะไรขึ้นมาก็ได้ ฟังแล้วมันเศร้าใจ สำนักปฏิบัติ ที่นู่นที่นี่ แต่ไปปฏิบัติแล้วบัดนี้ไม่มีมรรคเป็นทางดำเนินบัดนี้ เป็นยังไง ก็กลายไปเป็นลัทธิกลายไปเป็นบ้า กลายเป็นจิตเวช เพราะไม่มีมรรคเป็นทางดำเนิน ไม่เห็นภัยของวัฏฏะ ไม่เห็นความเกิดแก่เก็บตายว่ามันเป็นทุกข์ ไปเห็นความดีว่าภาวนาแล้วจะดีอย่างนู้นจะดีอย่างนี้ สุดท้ายมาก็หลง พออิทธารมมันเกิด ก็ดีอิทธารมมันเกิดแต่พออนิถารมมันเกิดที่บัด มันไม่ดีแล้วมัน พอมันไม่ดีแล้วบัดนี้ทำไง เขาจะมาฆ่า เขามานั่งเฝ้าทั้งคืน คนนั้นจะมาฆ่า คนนี้จะมาฆ่า สุดท้ายมา อยู่ด้วยกัน ก็ระแวงกันนะบัดนี้ สุดท้ายมาก็ฆ่ากันเอง เพราะเกิดความระแวง เกิดจากลัทธิ เคยเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะ เราเล่าให้ฟังแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่สนุกทั้งนั้น เราคนสัปปดนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนู้นอยู่ตลอด กลายเป็นลัทธิกลายเป็นสำนักกลายเป็น สำนักปฏิบัติ แต่ไม่มีอริยสัจ ยุกันให้บ้าขึ้นมา ทำภาวนาแล้วมันจะดีอย่างนู้นนะดีอย่างนี้นะ มันดียังไงมันดีมันต้องเห็นอริยสัจมันดีมันต้องเห็นไตรลักษณ์ มันดีมันต้องเห็นแนวทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า อริยสัจสี่ นั่นถึงว่าดี แต่พอไปเห็นอย่างอื่นว่าดีมันไม่ใช่ มันไปเห็นอารมณ์ ว่ามันดี ไปสนับสนุนให้อารมณ์มันดีให้กระพือขึ้นไป แต่เอา ทิฏฐิมานะไปหุ้มห่ออริยสัจไว้ อริยสัจมันเลยไม่เกิดขึ้นมาที่หัวใจของเราแบบนี้ก็เลยไปกันยาว ฉะนั้นเราต้องเอาอริยสัจขึ้นมาเป็นทางดำเนิน